ครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนทุกท่านนะครับ ผมวลิตเจริญสมบัตินะครับเป็นประธานศูนย์ข้าวชุมชนจังหวัดราชบุรี วันนี้ขอนำความทุกข์ร้อนของพี่น้องชาวนาซึ่งเป็นทุกข์ของแผ่นดิน มาบอกเล่าให้กับทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ต้องกราบขออภัยกับพี่น้อง ชาวนาภาคตะวันตกนะครับที่บอกว่าไม่อยากให้ยุ่งกับการเมืองแต่วันนี้มันยุ่งไม่ได้จริงๆ เพราะสิ่งที่มันยุ่งตุงนางทุกวันนี้มันเกิดจากภาคการเมืองนั่นเองเพราะนโยบาย โครงการรับจำนำข้าวนะครับที่คิดค้นตั้งแต่ยุคสมัยของทักษิณบอกไว้เลยนะครับทักษิณชินวัตร ผมเป็นคนหนึ่งที่เลือกคุณ นะครับในสมัยที่คุณก้าวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยศรัทธาว่าคุณจะแก้ไขปัญหาของพี่น้องชาวนาให้ได้ แต่ณวันนี้ ผมซาบซึ้งในหัวใจของความเป็นเกษตรกรแล้ว ว่าสิ่งที่คุณทำนั้น มันหวังกอบโกยกินบ้านกินเมืองทั้งตระกูลของคุณทำกันเป็นระบบจริงๆ ครับถามว่านโยบายโครงการรับจำนำข้าวเขาคิดค้นไว้แล้ว เขาคิดค้นไว้แล้วว่าเขาจะได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ในเชิงของ ปริมาณและความต้องการซึ่งภาษาฝรั่งขอดัดจริตเรียกสนาที่ว่า demand supply ถ้าข้าวที่มันมีอยู่ ถูกหายไปจากตลาดเก็บกักเอาไว้มันขาดตลาดข้าวย่อมจะแพงขึ้นเขาได้ทั้งขึ้นทั้งล่องขายข้าวได้ราคาสูงแถมยังได้ค่านายหน้าอีก แต่การมันไม่เป็นเช่นนั้นด้วยธรรมกับแม่โพธิ์ศพซึ่งมีคุณอนันต์มหาศาล เหลือประมาณ นะครับข้าวที่เก็บเอาไว้มันจึงเต็มโกดังเพราะข้าว3 เดือน4 เดือนนั้นก็ออกอีกล็อตหนึ่งแล้ว3 เดือน4 เดือนมันก็ออกอีกล็อตหนึ่งแล้ว นะครับจึงเต็มโกดังเป็นไงครับ ถามว่าได้อย่างไรรอบนี้ ในขณะที่ข้าวราคาตกต่ำ จะเป็นไรไปครับเมื่อข้าวมันเต็ม ทิ้งเอาไว้สักปีปีครึ่ง ก็บอกว่าข้าวมันเสื่อมสภาพ แล้วก็ตั้งคนของตัวเองเข้าไปประมูลข้าวในราคาถูกๆออกมา เห็นไหมครับข้าวถุงฟ้า ราคาถุงละ70 บาท500 ล้านถุงพี่น้องประชาชนคนไหนได้กินมั้งครับ ไม่มีใครได้กินข้าวราคาถุงละ70 บาทเลยข้าวตัวนั้นก็เวียนเทียนกลับมาขายพวกเราร้อยร้อยกว่าอีกนี่คือกลโกง นะครับและขอเรียนบอกพี่น้องมวลมหาประชาชนเลยผมเป็นชาวนาคนเดียว ที่ฟ้องรัฐบาลชุดนี้ในโครงการรับจำนำข้าวเมื่อปี 2555 กับผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับอยู่ในขั้นไต่สวนแต่กว่าจะไต่สวนเสร็จนะครับ คุณยิ่งลักษณ์เธอคงเพ่นหนีไปแล้ว นะครับเธอคงต้องเพ่นหนีแน่เพราะอีกไม่ช้าพี่น้องประชาชนชาวนาทั้งประเทศไทย จะลุกขึ้นมาเป็นกบฏต่อต้านคุณ ซึ่งเป็นรัฐบาลที่ไร้เสถียรภาพไร้ความชอบธรรม คุณบอกนักบอกหนายึดมั่นในกติการักษาประชาธิปไตย และฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนแต่วันนี้สิ่งที่คุณทำให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นนั้น เป็นยังไงล่ะครับ สิ่งไหนที่กฎหมายคุณได้คุณยอมรับสิ่งไหนที่เขาตัดสินคุณผิดคุณบอกไม่ใช่ คุณทำตัวอยู่เหนือกฎหมายอยู่ตลอดเวลา นะครับอ้าวเข้าเรื่องของโครงการจำนำข้าวถามว่าทำไมผมจึงต้องฟ้องเพราะโครงการจำนำข้าว มันทำลายระบบกลไกทางการตลาดพังพินาศโรงสีเล็กโรงสีขนาดกลางไม่สามารถจะอยู่ได้นะครับในเส้นสายทางเศรษฐกิจของโรงสีซึ่งมีมาแต่เดิมเดี๋ยวนี้ นะครับพี่น้องชาวนาที่ผลิตข้าวขึ้นมาจะสีข้าวกล้องไว้กินเองไม่มีโอกาสเพราะโรงสีขนาดเล็กมันตายหมดแล้วตายด้วยโครงการรับจำนำเหมือนกับโรงสีชุมชนที่ พวกเราสู้กันสร้างอุตสาหกันนะครับสู้อุตสาหสร้าง ให้มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงคนในชุมชนได้ เราสีข้าวสมัยที่อยู่ใน กลไกทางการตลาดยังไม่ถูกบิดเบือน นะครับ เราสามารถมีกำไรตั้งแต่ตันสีข้าวตันหนึ่งมีกำไรตั้งแต่ 1,500 จนถึง2,000 บาทหัก ค่า สีค่าแรงงานหักค่าน้ำค่าไฟค่าเสื่อมสภาพอะไรต่างๆแล้วยังคงเหลือแต่ณวันนี้ ขอโทษที สีข้าว1 ตันฟักไว้เลยขาดทุน 3,000 บาทแน่ๆนี่แหละครับผลพวงของโครงการจำนำข้าวเราเคยสีข้าวส่งให้กับโรงพยาบาลได้คนไข้ได้กินข้าวที่ปลอดภัยไม่ขัดเอาสารอาหารออกไปหมดเพราะฉะนั้นเวลาไปรักษาหมอท่าน ให้ทานอาหารที่ดีไม่มีพิษไม่มีภัยคนไข้ก็ฟื้นตัวเร็วแต่ณวันนี้เสียดายที่โรงสีไม่สามารถที่ทำตรงนี้ให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้นี่คือผลกระทบจากโครงการ กลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนซึ่งมีหน้าที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ในศูนย์ของผมนั้น แต่ก่อนสามารถที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีไว้เป็นหัวเชื้อพันธุ์ให้กับพี่น้องชาวนาได้ ในฤดูกาลหนึ่ง 400 ถึง 500 ตัน นะครับแต่ผลโครงการจำนำเกิดขึ้น กูจะทำทำไม จะต้องไปดูข้าวตั้งแต่ต้นทำไมต้องไปดูมันแตกกอเป็นยังไงจะต้องไปเก็บพันธุ์ปนทำไมหญ้าก็ขายได้เลิกทำเพราะจำนำทุกเมล็ด เพื่อที่จะโกงทุกเม็ดนั่นเอง นะครับนี่คือสิ่งที่น่าเสียใจเพราะฉะนั้นข้าวไทยไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมไทยจึงตกไปอยู่ที่3ของโลก เพราะข้าวไทยมันไร้คุณภาพนั่นเองจากโครงการจำนำทุกเม็ดทำให้พี่น้องชาวนาที่อยากได้เงินอยากได้เพราะหลงไหลไปกับประชานิยมที่หยิบยื่นมามอมเมาพี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรไทยนั่นเอง เขาจึงทำตรงนี้ไปวันนี้เป็นยังไงผลพวงออกมาไม่ใช่กระทบแล้วก็มีพี่น้องชาวนาต้องมาผูกคอตาย เป็นไงครับน่าสงสารไหม แต่ไม่ต้องผูกคอตายหรอกพี่น้องชาวนาวันนี้เราอยู่กันอย่างตายทั้งเป็นอยู่แล้ว น้ำเข้ามาแล้ว ยังไม่มีเงินจ่ายค่าคาดนาค่าไถนาครั้งที่แล้วยังไม่มีเงินจ่ายค่าเกี่ยวข้าวครั้งที่แล้วยังไม่มีเงินซื้อพันธุ์ข้าวซื้อปุ๋ยซื้อยาที่จะต้องทำในเดือนนี้ไม่มีได้แต่มองน้ำเข้านาตาปริบๆนี่แหละครับยิ่งลักษณ์คุณมองไว้เถิด หายนะกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะตระกูลของคุณ คุณมีสามัญสำนึกบ้างไหม ในความเป็นมนุษย์ คุณมีแต่ความโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุด อยากจะถามคุณ ว่าวันนี้คุณยังกระเดือกข้าวลงคออยู่อีกหรือ ในขณะที่พี่แม่พี่น้องประชาชนชาวนาทั้งประเทศ อีก 70% กำลังจะอดตาย คุณอย่าทำกรรมอันหนักหนาไว้กับแม่โพสพซึ่งเป็นข้าวที่ต้องใช้หล่อเลี้ยงตลอดระยะเวลาตั้งแต่ อ้อนแต่ออกจนเกิดจนเติบใหญ่ เพราะนั่นคุณได้ทำกรรมหนักหนาไว้กับแผ่นดิน นะครับผมคัดค้านคุณคุณบอกว่า เห็นใจเถิดค่ะ อยากให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้อย่างสุขสบาย เป็นไงล่ะครับยิ่งลักษณ์ ตอนนี้ชาวนาอ้าปากแล้ว อ้าปากที่กำลังจะอดตายเพราะไม่มีข้าวจะกินทั้งที่ทำนา คุณรับผิดชอบอะไรบ้างไหม กับบ้านนี้เมืองนี้ ไม่ใช่แต่งตัวสวยและก็แดะแดะลอยหน้าลอยตาตอแหลให้กับเพื่อนบ้าน คุณหันกลับมารับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องชาวนาที่กำลังจะอดตาย ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำได้ ด้วยความไร้สามารถของคุณ หรือคุณจะสมองกลวงเหมือนกับคนหลายๆคนเขาบอก ลาออกไปเถิดครับลาออกไปเถิด ไอ้คำว่ารัฐบาลรักษาการมันจะได้จบจบสักที จะได้มีรัฐบาลที่เขาสามารถกู้เงินได้โดยฉับพลันเอามาบรรเทาทุกข์พี่น้องชาวนาทั้งประเทศ และฝากเอาไว้กับคนที่จะขึ้นมารับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนอย่าได้เอาโครงการบัตรซบ มามอมเมาพวกเราชาวไทยอีกเลย นะครับเงิน 400,000 500,000 ล้านที่คุณขาดทุนไป วันนี้ถ้าคุณเอาแค่ 20,000 ล้าน ให้ กรมการข้าว กรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมกรมพัฒนาที่ดิน 4-5 กรมที่มีความรับผิดชอบรวมด้วยกรมชลประทานอีกด้วย นะครับ บูรณาการการจัดการให้องค์ความรู้สนับสนุนปัจจัยการผลิตพัฒนาศักยภาพของพี่น้องเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็งในตัวเกิดขึ้นไม่ใช่ทำลายอยู่อย่างทุกวันนี้ด้วยโครงการประชานิยม อีก2 ปีประเทศไทยเปิดประตูประชาคมอาเซียนขึ้นมา ผมบอกได้เลย ประเทศไทยจะเป็นประเทศหนึ่งในอาเซียนและจะเป็นครัวไทยที่โลกมีความต้องการจะหลั่งไหลมาหาอาหารเพราะเรามีองค์ความรู้มีศักยภาพด้านการเกษตรไม่แพ้ใครในโลก และในโลกของทุกวันนี้ที่กำลังมีความเป็นไปด้วยเรื่องของทุนนิยมวัตถุนิยมก็ดีคนจะกลัวตาย ฝากพี่น้องเกษตรกรไทยทุกๆท่านทุกๆคนที่ได้รับฟังได้รับชมจากตรงหน้าเวทีแห่งนี้หรืออยู่ทางบ้านก็ดี นะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรขอให้ท่านจงตื่นรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อย่านึกว่าเราจะต้องเป็นเจ้าอันดับหนึ่งของโลกเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าเราเอา ทฤษฎี ของพระองค์มาใช้ทั้งในครอบครัวในสังคมในชุมชนของเราเราเองจะมีความสุขกันอย่างที่เรียกกันว่าการพัฒนาแบบยั่งยืนมีภูมิคุ้มกัน นะครับชุมชนของผม นะครับมี2กลุ่มด้วยกันกลุ่มศูนย์ข้าวกลุ่มออมทรัพย์สามารถสร้างสวัสดิการที่เกิดขึ้นได้ภายในชุมชนของเรา เจ็บไข้ได้ป่วยเบิกได้วันละ500ตายมีเงินช่วย 15,000 บาท อีก2 ปีข้างหน้าเราฝันไว้ว่าเงินผลกำไรจะส่งเสียให้บุตรหลานของเราที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนให้เรียนจบขั้นอุดมศึกษาโดยไม่มีเงื่อนไข โดยที่เราไม่รอสวัสดิการชาวนาที่เราเรียกร้องทุกรัฐบาลแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับ ฝากท่านเอาไว้ด้วยอย่าดูถูกว่าชาวนาอย่าดูถูกว่าเกษตรกรไม่มีความรู้ มีแต่ความโง่เง่าวันนี้เขาตื่นรู้กันแล้วท้ายที่สุดผมอยากจะฝากและเรียกร้อง พี่น้องชาวนาทั้งประเทศออกมา ออกมา ออกมาเถอะครับออกมาสู้กับมันให้ทั้ง10 ทิศให้รู้ว่าชาวนาจะล้มรัฐบาลนี้ให้ได้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วพี่ท่านอื่นๆล่ะคะ มีใครจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยไหมคะ นะคะถามพี่ท่านนี้มาจากไหนคะ
นครปฐมครับ
ที่บ้านทำนากี่ไร่
43 ไร่ครับ
แล้วทำนามากี่ปีแล้วจ๊ะ พี่ขยับนิดนึง กล้องทำนามากี่ปีแล้วจ๊ะ
มาตั้งแต่เด็กๆนะครับอายุประมาณ10 กว่าขวบ ออกจากเรียนก็ทำเลยครับ
ปัญหาไร่นาตอนนี้ที่พี่สัมผัสได้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความเดือดร้อนเรื่องจำนำข้าวเนี่ยครับเพราะว่าไม่มีเงินลงทุนกันนะครับส่วนมากจะทุกรายเลย ก็ลำบากเรื่องเงินนี่อย่างเดียวนะครับเพราะมีเงินแล้วก็มีเงินลงทุนเพื่อทำนาหน้าต่อไปนะครับตอนนี้ก็รอเงินจากรัฐบาลอย่างเดียวแล้วครับว่าจะจ่ายเราเมื่อไหร่ เราสอบถามแล้วก็ไม่มีคำตอบให้เรา
พี่ไปจำนำกี่คนแล้วจ๊ะ
จำนำหมายถึงว่าอะไร
พี่เอาข้าวไปจำนำเข้าโครงการจำนำเนี่ยกี่รอบแล้วคะ
อ๋อทำมาทุกรอบตั้งแต่เขารับจำนำผมจำนำมาตลอดนะครับจำนำ
จริงๆแล้วได้ 15,000 จริงๆหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงนะครับผมได้สูงสุดก็ประมาณ 12,500 นะครับประมาณนี้เนี่ย
แล้วมันหายไปไหนอะคะ
เขาบอกก็ตัดเรื่องความชื้นเรื่องอะไรนะครับสิ่งเจือปนต่างๆผมก็ไม่ทราบว่ามันตัดได้เรื่องอะไรเราก็ไม่เคยสอบถามกัน คือได้ราคาแค่นี้จริงๆ เผลอๆก็จะต่ำกว่านี้ด้วยถ้าความชื้นสูงฮะ
ขออนุญาตคุณปองนิดหนึ่ง
ประมาณ 9,000 ก็เคยได้
ถูกความชื้นทั้งหลายเนี่ยมันถูกกลโกงที่ตั้งโจทย์เอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
ค่ะ
ซึ่งชาวนาเนี่ยไม่สามารถรับทราบได้
ค่ะ
นะครับสมมุติว่าข้าวเราเกี่ยวไปเนี่ย มีความชื้นอยู่ประมาณ
ค่ะ
22นะครับพอไปถึงโรงสีโรงสีก็จะใช้มือปาดไปปาดมาแล้วความชื้นสัมผัสที่มีอยู่ในมือเราเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่ข้าวพอข้าวออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็น26 27 28ไอ้ส่วนต่างตรงนั้นเนี่ยถูกแบ่งไปให้กับใคร ตอบเราหน่อย
อืม
ส่วนต่างตรงนั้นมันไปอยู่ที่ไหนตอบเราหน่อย นะครับไม่ใช่พอบอกว่าชาวนาจะไปตรวจยึดโกดังนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ก็บอกว่าขอใช้ประกาศของสรส.คุ้มครองโกดังข้าวทั้งประเทศ
ค่ะ
ข้าวนั้นมันข้าวของผมคุณยังไม่จ่ายเงิน ผมมีสิทธิ์ที่ผมจะไปดูข้าวของคุณไม่ให้คุณคนของผมไปขาย
ค่ะ ค่ะถามพี่คนนี้มาจากไหนคะ พี่
นครปฐมครับ
ชาทำนาเท่าไหร่จ๊ะ
28 ไร่ครับ
ทำมานานแค่ไหน
ก็ทำมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีไอ้เมื่อก่อนทำอะไรคะ
เมื่อก่อนยกเป็นสวนครับ
อ๋อแล้วเพิ่งมาทำนา
พอรัฐบาลมีนโยบายรับจำนำข้าวก็เห็นว่าราคาดีผมถึงล้มจากสวนเป็นนาครับ
อ๋อล้มจากสวนมานาเพราะนโยบาย
ครับผมครับ
แล้วเอาไปจำนำกี่ครั้งแล้วคะ
ตั้งแต่เริ่มมีรัฐบาลชุดนี้นะครับ ที่รับจำนำมาตั้งแต่รัฐบาลเริ่มรับจำนำผมก็เข้าโครงการมาตลอด
ก็เอาเข้าโครงการมาตลอดเลยแล้วได้เท่าไหร่คะ
ครับผม ก็จะไม่แตกต่างหรอกครับ มันจะอยู่ที่ค่าความชื้นที่โรงสีวัด โดยที่ว่าชาวนาไม่มีสิทธิ์เหมือนมีทรัพย์สินแต่ไม่สามารถตีราคาของตัวเองได้
โรงสีเป็นคนตีราคาทรัพย์สินให้เรา
ก็คือโรงสีจะเป็นตัววัดความชื้นเป็นตัวกำหนด
คือแล้วเขาจะบอกความชื้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขา
ก็คือตรงนั้นใช่ครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดคือบอกโรงสีเป็นเสือนอนกินและส่วนใหญ่โรงสีก็จะสนิทกับนักการเมืองท้องถิ่น
เป็นอย่างนี้มาตลอด ก็คือ ก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
ครับ แล้วทีนี้ความชื้นพอที่โรงสีวัดให้เราเสร็จ เราก็จะได้อยู่ในเกณฑ์ไม่เกิน 12,500 บาท
ค่ะ
แต่รัฐบาลตั้งเป้าว่าความชื้นไม่เกิน 15% จะให้ 15,000 บาท ผมไม่มีเห็นเกษตรกรผู้ใดนะครับ
ได้ 15,000บาทเลย
ที่จะได้ 15,000 บาท เศษที่เหลือผมว่าสงสัยเข้าท้องหมาหมด
ค่ะทีนี้ล่าสุดก็คือว่า เศษที่เหลือก็ไม่ได้เข้าท้องหมาอย่างเดียวแต่มันไม่มีอะไรเหลือกลับมาให้เราเลย
ใช่ครับ
ข้าวของเราไปแล้ว
เอาข้าวของเราไปแล้ว
เอาใบประทวนให้เรามาใบหนึ่ง
ก็อีนกแสกบอกให้ต้มน้ำกินนะครับ
อ่ะไอ้นั่นไม่ใช่หูนะใบประทวนอ่ะ <laughs> ใบประทวนไม่ใช่หู จะได้ไปเผาต้มน้ำกิน
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับคุณพิธีกรสงสัยโคตรเง่าเขาเผาหูกินมาก่อนเขาถึงจะชวนให้เกษตรกรได้กิน
ค่ะ ค่ะ ถามพี่ชาวนาท่านถัดไปพี่ชาวนามาจากจังหวัดอะไรคะ
ผมอยู่นครปฐมครับ
ค่ะ
อยู่นครปฐมครับ
ทำนากี่ไร่
30 ไร่ครับ
ดังๆหน่อยสิ
ครับ30 ไร่ครับ
30 ไร่ตอนนี้มีใบประทวนเท่าไหร่อ่ะ
ได้มาแล้วครับใบประทวนก็อยู่ก็เก็บเอาไว้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้หรอกครับถือไว้อย่างนั้นเอง
ทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่มีเงินให้เรานี่ครับ
ค่ะแต่เห็นก็บอกว่าเขาจะไปกู้ธนาคารต่างๆพวกกปปสเนี่ยก็ไปขวางเงินกู้ธนาคารเขาก็ไม่กล้าออกเพราะว่ากลัวม็อบพี่ชาวนาก็เลยไม่ได้เลยอ่ะ
ครับเกือบสี่เดือนแล้วครับผมอะ
เกือบ4 เดือน
ไม่ได้
ก่อนม็อบอีก
นะครับก่อนม็อบครับ
ก่อนม็อบก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาโทษม็อบ
ครับ ครับ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> มีพี่นาคนนี้ บอกไปเลยลุงว่ามันตอแหลอะไรวัน <laughs> มีบอกบทข้างหลังด้วย
พอวันที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมผมก็อยู่ในคณะกรรมการ20 คนนั้นด้วยนะครับ
แล้วณัฐวุฒิว่าไง
ก็เขาก็บอกว่าจะให้ชาวนาเนี่ยช่วยไปกดดันธนาคารเพื่อให้ปล่อยธนาคารให้ปล่อยเงินกับชาวนาผมบอกว่าเป็นเรื่องอะไรของชาวนาล่ะเพราะเป็นเรื่องผู้บริหารผมมาขอตังค์เท่านั้นคุณจ่ายตังค์ผมก็จบ คุณจะให้ผมไปกดดันธนาคารเพื่อจะเอามาให้เงินให้ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับผมคุณเป็นผู้บริหารคุณต้องเอาเงินมาให้ชาวนาไม่ใช่ให้ชาวนาไปเอาเงินมาเองนะครับผมก็พูดอย่างนี้นะครับ
อ๋อมันบอกให้ชาวนาไปกดดันธนาคารเอง หน้าตาดีเอามาถึงทีนี้พี่มาจากจังหวัดอะไรคะขอไม่
มาจากราชบุรีครับผม
ค่ะมีกี่ไร่
ทำ28 ไร่ครับ
28 ไร่แล้วตอนเข้าโครงการแรกๆนี่เป็นยังไงคะ
ก็ดีครับเพิ่งมาคราวนี้ไม่ได้เงิน
คราวนี้ค่ะ
ผมได้ข้าว 23 ตัน เป็นเงิน 320,000 บาทครับ
ค่ะ
ใบประทวนก็มาแต่ไม่มีสิทธิ์ได้เงินเลย
มีแต่ใบ
ผมเป็นหนี้สินรถไถคูโบต้าอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
จำนำหมดเลย
ไม่ใช่ครับมันเหมือนกับว่าเป็นไฟแนนซ์นะฮะ
อ๋อไฟแนนซ์มายึดเอาไป
6 เดือนผ่อนที แต่พอคราวนี้6 เดือนผมไม่มีเงินที่จะผ่อนเขาเพราะเขา
6 เดือนแล้วเหรอ
ไม่ใช่พูดถึงว่ารถไถผมเนี่ยเป็นคูโบต้าลิสซิ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมกะว่าทำนาได้5 เดือน4 เดือน5 เดือนได้เงิน แล้วผ่อนเขาแต่ทีนี้มันไม่ได้เงินจากรัฐบาลนะครับ
ค่ะแต่ปกติการทำนานี่เราก็แปลกประหลาดเหมือนกันนะเป็นอาชีพที่ทำข้าวแล้วทุกคนต้องกินข้าวอ่ะแล้วก็ขายออกได้มากอ่ะแต่ทำไมถึงชาวนาถึงยากจนวงจรชีวิตชาวนาวงจรของธุรกิจข้าวเนี่ยคนรวยไปกลายเป็นคนอื่นคนผลิตกลายเป็นคนจนและจนซ้ำซากนานด้วยก็ง่ายต่อการที่จะเข้าโครงการรับจำนำแต่ในส่วนโครงการรับจำนำก็เลื่อนลอยขายฝันถ้าถามว่าเงินอีกหลายแสนล้านบาทที่มาอยู่ในโครงการนี้หายไปไหนหมด นะคะ
ผมเชื่อว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันแน่นอนนะครับ
ดูได้ยังไงดูจากไหน
ปาก เขาก็บอกว่านะ3 วันนะไปเอาใบประทวนลงสี
ค่ะ
ผม26 วันกว่าจะได้ใบประทวนเขาคงไปคิดอะไรกันน่ะทำไมให้ผมช้าจัง
ค่ะ คงไปจุกจิกกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
โรงสีผู้ส่งออกพ่อค้าคนกลางต่างๆเหล่านี้ก็คงไปจุกจิกกันเพราะพวกนี้ก็จะสนิทกับนักการเมืองทั้งท้องถิ่นและระดับชาติเพราะพ่อค้าข้าวกับนักการเมืองนี่ของคู่กันเลยเหมือนมวยถูกคู่คนดูถูกใจเขาก็จุกจิกจุกจิกกันมานานอะนะคะอ๋อแต่คราวนี้เราไปประท้วงนี่จะทำยังไงต่อไปละพี่
ผมอยาก ผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะครับผมขอขอบคุณข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ที่ให้ที่อยู่กับผมมาเกือบ6 วันแล้ว
ค่ะ
อาหารการกินมากมายผมขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่วันนี้ทุกคนต้อง ช่วยชาวนาแล้วล่ะค่ะเพราะชาวนาถูกโกงซึ่งหน้านะคะ
ครับผมขอบคุณกำนันสุเทพด้วยนะที่เดินมา2 วันได้24 ล้าน
ใช่เป็นกองทุน
ช่วยชาวนาผมจะฟ้องครับผมเอาใบประทวนมาด้วยนะครับเนี่ย
ผมจะฟ้องครับดีดีต้องฟ้องพี่ใช้ข้อกฎหมายจัดการกับนักการเมืองที่มันโกงเรามาถามพี่ชาวนาคนนี้ ปากเสียงชาวนาค่ะเสียงของชาวนาพี่เป็นชาวนาจังหวัดอะไรคะ
จริงๆผมไม่ได้เป็นชาวนา
แล้วพี่เป็น
แต่ผมเป็นเพื่อนเกษตรกรชาวนาที่มาด้วยกัน
อ๋อพี่เป็นเพื่อนชาวนา
ครับแล้วก็ รู้อุปสรรครู้ปัญหามาตลอดนะครับความเดือดร้อนคือผมกินข้าว
เช่น
นะครับ
เรากินข้าว
พวกเรากินข้าว
เราปลูกข้าวไม่เป็น
แต่ปูมันก็ไม่ได้กินข้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ปูก็กินข้าวเหมือนกันนะ
กินข้าวเหรอ ปูไม่ได้กินดินกินหญ้าในเลนเหรอครับ
อ๋อ
<laughs> คือ
อ๋อครับ
เรารู้ถึงความเดือดร้อนแล้วก็ความทุกข์ยากเราก็จะติดตามข่าวตรงนี้มาตลอดแล้วก็มาช่วยเพื่อนๆนะครับในเท่าที่ผมจะช่วยได้นะครับ
ค่ะ มาช่วยเพื่อนโอ้โหน่ารักจังเลยเนาะเพื่อนยำย่าต่อไปเป็นเพื่อนด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
ครับผม
ผมก็เป็นเพื่อนด้วยครับครับ
เพื่อนชาวนาฉันอยากมีเพื่อนเป็นชาวนาจังเลยอ่ะเพื่อนยำย่า
ใช่ครับเพราะ ต้นตระกูลพ่อแม่ทำนาครับ
เอาใกล้ๆค่ะ
ก็ผมก็เป็นลูกชาวนานั่นแหละแต่ตอนนี้พ่อแม่ตาเสียแล้วไม่ได้ทำ
ค่ะ
ก็เลยต้องมีเพื่อนเป็นชาวนา
ค่ะ
ก็เลยเรากินข้าวอะครับผมกลัวจะกินข้าวแพงผมก็เลยต้องมาช่วยเพื่อนครับ
ค่ะ
ผมกลัวกินข้าวกิโลละ100เงี้ยครับขนาดทุกวันเนี้ยไม่ได้กินไม่ได้
อืมอืม
เขายังทำนาอยู่เนี่ยเรายังกินข้าวกิโลต้องหลายสิบบาทแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดชาวนาเลิกทำนาเนี่ยบอกโดนรัฐบาลโกงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนักๆเข้าชาวนาไม่ทำแล้วไม่ไหวแล้วทำพอกินตัวเองพอแล้ว ไอ้คนที่ไม่ได้ทำไปทำไงล่ะครับผมอยากถามประชาชนนะครับว่าเขาจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
ถ้ารัฐบาลไม่รู้จัก คิดตรงเนี้ยครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะเสียงของชาวนานะคะขอบคุณพี่ชาวนาจากทุกๆคนเลยที่มาเยือนเวทีของเราในวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องของเราค่ะขอบพระคุณมากนะคะมีโอกาสจะไปเยี่ยมที่กระทรวงพาณิชย์วันนี้กระทรวงพาณิชย์ส่งท่อน้ำเลี้ยงมาปึกเบลอเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะทางนี้